มาค่ะ มาเข้าครัวเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ทำอาหารง่ายๆนะคะ อ่า คล้ายๆกับโรตีนะคะ เนี่ยวันนี้ ขนมปัง แล้วก็หมู หมูนี่เราจะ หมักแล้วนะคะ ทำหั่นฝอยๆ หั่นฝอยๆ แล้วก็หมักเครื่อง เห็นไหมคะ หมักเครื่อง หมักเครื่องแล้วก็ จะมารัว อ่า ใส่น้ำมันน้อยๆ เห็นไหมคะ เนี่ย อาหารง่ายๆวันนี้นะคะ แล้วก็เราอาจจะมีสลัดผัก มีแครอทนะคะ แล้วก็ แตงกวา เนี่ย ทีนี้พอน้ำหมูมันจะออกแล้วมันจะทำให้หมูนิ่ม พอนิ่มเลยมันจะกรอบข้างนอก แล้วก็นิ่มในนะคะ เห็นไหมคะ ทำไงง่ายๆ คือ แล้วก็ใส่มายองเนสในขนมปังนะคะ อาหารวันนี้ง่ายๆค่ะ แต่ว่าหมูต้องหมักนะคะ เพราะว่าความหอม เห็นไหมคะ ง่ายๆค่ะ แต่ว่าขนมปังต้องต้องต้องเข้าอบก่อนนะคะ เห็นไหมคะ อาหารง่ายๆ แต่อร่อย เห็นไหมคะ ง่ายมากเลย แต่ว่าหมูต้องต้องใส่น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะตอนเดี๋ยวน้ำมันจะ อ่าคลุกคลิกเข้ากับน้ำมันแล้วมันจะนิ่ม ทำให้หมูนิ่มนะคะ เห็นไหมคะ อืม ก็เป็นอาหารอีกวันหนึ่งแบบง่ายๆ สไตล์ของเราเอง วันนี้ไม่ได้ใส่เครื่องอะไรเยอะนะคะ แค่หมักใส่ อ่า ซีอิ๊วขาวหน่อยนึง แล้วก็ ผงคนอร์นิดนึง น้ำตาลช้อนหนึ่ง แค่นี้ค่ะ แค่นี้ก็ เป็นอาหารมื้อเย็นที่ง่ายๆ แต่ อร่อยนะคะ เห็นไหมคะ นี่น้ำ อ่า น้ำหมูเริ่มจะจะแห้งแล้วก็ทยอยเข้ากับเนื้อหมูเลยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นอาหารที่ง่ายๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมขนมปังนะคะ นี่ทานแบบง่ายๆ เห็นไหมคะ นี่ง่ายๆ แต่ว่าเราต้องหั่นก่อนนะคะ ต้องตัดครึ่งก่อนแล้วก็อบ โอเค เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่านี่เราจะมาอบตรงนี้นะคะ ค่ะ นี่ เราจะมาเข้าอบตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดูด้วย นี่วิธีอบนะคะ นี่แล้วก็ใส่ไปเลยสามชิ้น เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ย แล้วก็ปิดอย่างนี้เลย นี่เห็นไหมคะ เนี่ย มันก็จะเป็นของ อ่า ไม่ต้องไปเข้า เครื่องอบ เครื่องอบแบบ แบบเล็กนะคะ สะดวกด้วยค่ะ นี่ก็เป็นอาหาร ง่ายๆอีกวันหนึ่ง แต่อร่อยนะคะ เนี่ย อย่างนี้ก็บางคนก็ใส่ผักนะคะ ใส่ผักรวมเลยนะคะ แล้วก็เอามาผัดแบบว่าหน่อยๆหนึ่ง แต่ว่าเราแบบว่า จะแบบเอาผักสดแบบแยกนะคะ ผักสลัด จะ ทุกอย่างจะจะแยกนะคะ เพราะว่าเออเออ บางคนอาจจะไม่ชอบผักอย่างเงี้ย แล้วก็มี มีให้เลือกแล้วก็แยกได้นะคะ นี่มันก็เริ่มจะจะนิ่มแล้วค่ะ ง่ายๆค่ะ เราทำกับข้าววันละมื้อนะคะ ตอนเช้าจะเป็นขนมปังหรือว่าอะไรก็ไม่มีเลยค่ะ จะไม่ทานอาหารเช้านะคะ จะดื่มกาแฟแล้วก็เป็นขนมปังนิดหน่อย เป็นเค้กอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มื้อกลางวันก็ บางครั้งก็เป็นขนมปัง บางครั้งก็ เป็นแบบ ย่อยๆ ทำอาหารไม่เก่ง แต่ว่าก็พอไปได้นะคะ ใจรัก เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ น้ำมันเขาก็เริ่มจะ หมูที่ว่าหมักเขาเริ่มจะจะอ่อนตัวลงแล้วนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ทีนี้เขาก็จะเริ่ม อ่ากรอบนอกนุ่มใน เห็นไหมคะ สีสันน่าทานไหมคะ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเห็นไหมคะ อืม ง่ายๆแต่น่าทานนะคะ เห็นไหมคะ นี่ ยั่วๆอีกแล้ววันนี้ ง่ายๆแต่อร่อยนะคะ นี่ อาหารง่ายๆ เห็นไหมคะ ไม่ต้องไป คิดเมนูอะไรเปิด เปิดหมูหมักหมูให้เรียบร้อย ก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพแล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็ เริ่มจะเข้าที่ เริ่มจะได้แล้วนะคะ สีสันเริ่มจะเหลืองออกมาแล้วนะคะ สังเกตเห็นไหมคะ น้ำมันจะเหลือหน่อยเดียวกับไอ้น้ำที่หมักหมู แค่นี้ก็เป็นอันว่าอาหารมื้อเย็นก็โอเค เสร็จสรรพนะคะ ยั่วๆนะคะ เห็นไหมคะ ยั่วๆมากเลย โอ้โห หอมไปถึงช่องไหนก็ไม่รู้นะคะ หอมมากเลยค่ะ